สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ งานฝีมือง่ายๆ โดย Yaijaa พาเพลิน วันนี้ Yaijaa จะมาสอนถักกระเป๋านะคะ ใบเล็กๆค่ะ ขนาดกระทัดรัด เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ เวลาไปซื้อของข้างนอกนะคะ ถือไปซื้อของไปจ่ายตลาดนะคะ ไม่ได้ไปไหนไกลมากนะคะขนาดก็กำลังดีค่ะ มีความจุนะคะ เราเน้นที่ก้นกระเป๋าเป็นทรงกลมนะคะ มีความลึก เราก็จะถักขึ้นมาตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็ทำห่วงนะคะ หากระดุมเม็ดใหญ่ๆนะคะ มาติดเพิ่มความเก๋ไก๋นะคะ ส่วนสายก็จะถักเป็นโซ่ 3 เส้นนะคะไม่ยากค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก้นกระเป๋าเป็นทรงกลม สำหรับลายที่ Yaijaa ใช้ถักนี้นะคะ เรียกว่าลายเมล็ดข้าวโพดค่ะ ซึ่ง Yaijaa มีสอนทำลายนี้ไว้ในคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ก่อนหน้านี้นะ มาดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ Yaijaa เลือกใช้ไหมพรมสีเหลือบนะคะ ไหมพรมขนาด 4 พาย สีเหลือบ เพื่อนๆก็เลือกซื้อได้ตามที่ชอบเลยนะคะ สี ส่วนเข็มนะคะ ใช้เข็มทองทิวลิปเบอร์ 4/0 ค่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วมาลงมือเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะ เราก็จะคล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็จะเริ่มแถวที่ 1 ด้วยลาย 6x ค่ะ 6x ลาย x ก็คือลายควักธรรมดานั่นเองนะคะ ถักไปจำนวน 6x ค่ะเมื่อจบแถวนะคะ 6x แล้ว การจบแถวเราใช้วิธีเลื่อนห่วงกับหลักที่ 1 นะคะ สำหรับการถักก้นกระเป๋าเราจะจบแถวด้วยการเลื่อนห่วงกับหลักที่ 1 เสมอเลยนะคะ ทุกแถวค่ะ แล้วก็ ก่อนขึ้น แถวนะคะ ก่อนขึ้นแถวใหม่ทุกแถวนะคะเราจะถักโซ่1เสมอเลยนะคะ สำหรับแถวที่2เมื่อขึ้นโซ่1เสร็จแล้วเราจะถัก 6V ค่ะ V คือการถัก X จำนวน2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ สำหรับแถวนี้เราก็จะถัก 6V เมื่อถักเสร็จแล้วจำนวนหลักที่ได้ของแถวที่2จะได้ทั้งหมด12หลักนะคะ เหมือนเดิมค่ะเราก็จบแถวโดยการเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงกับหลักแรก เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ถัก แถวต่อๆไปตามผังลายที่ Yaijaa ใส่ไว้ให้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เราจะขึ้นลายเมล็ดข้าวโพดค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เพิ่งเข้ามา รับชมคลิป ของ Yaijaa นะคะถ้าชอบนะคะ รบกวนกด Subscribe นะคะหรือกดติดตามบวกกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆถักตามผังลายได้เลยนะคะถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ สอบถาม ไว้ นะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ Yaijaa จะเข้ามาอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ ค่ะเราถักมา จนถึงแถวสุดท้ายของก้นกระเป๋าแล้วนะคะ คือแถวที่ 10 ค่ะ แถวที่ 10 เมื่อถักโซ่ 1 เราจะถักด้วยลาย 8XV จำนวน 6 ชุดนะคะ เมื่อถักเสร็จแล้วในแถวนี้ จะได้หลักรวมทั้งหมด จำนวน 60 หลักนะคะเพื่อนๆ สำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าเพิ่งเคยหัดถักก็ไม่ยากค่ะ ลายนี้ก็ไม่ยากนะคะ สามารถหัดถักได้ ทีนี้สำหรับแถวต่อไปนะคะ เราจะเริ่มถักลายเมล็ดข้าวโพดนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 3 นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักลาย F นะคะ หรือลายพอ1คอ หรือภาษาอังกฤษใน เขาจะใช้ลาย Double Crochet นะคะเราจะถักลงไปในหลักถัดไปนะคะจำนวน 5F นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ถ้า ไม่ทันก็สต็อปไว้นะคะ หรือจะกดให้ช้าลงก็ได้นะคะ ถักลงไป 5F เสร็จแล้วถอดเข็มออกนะคะ นับย้อนมาที่หลักที่ 1 นะคะ F ที่ 1 แล้วดึง ไหมจากหลักที่ 5 มานะคะ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็ถัก F ลงในหลักถัดไป ถัก F ลงในหลักถัดไปนะคะ ซึ่งจะเป็นฐานนะคะสำหรับถักเมล็ดข้าวโพด ในแถวต่อไปนั่นเอง หวังว่าไม่ยากนะคะ สามารถทำได้เนาะ ก็คือถักนี่นะคะ ถักให้ดูอีกครั้งหนึ่ง 3F นะคะ แล้วก็ 4 ค่ะ ลาย F หรือพอ1คอนะคะ ก็คือการพันหัวเข็มแล้วก็เกี่ยวมามี3ห่วงแล้วเราก็จะปลดทีละ2ห่วงค่ะ เมื่อได้เสร็จแล้วเรา ถอดเข็มออก เรากลับมาหลักที่1แล้วก็เกี่ยว ไหมในหลักที่5ผ่านมาหลักที่1แค่นี้เองค่ะ แล้วก็พันหัวเข็มเสร็จแล้วก็ ทำลาย F ในหลักถัดไป ก็จะเป็น1ชุดนะคะ ในลายเมล็ดข้าวโพด ก็ทำไปให้จบแถวนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะทำ ตอนที่จบแถวให้ดูนะคะ ว่าจบแถวยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นเมล็ดข้าวโพดเม็ดสุดท้ายของแถวนะคะ ค่ะ เราถักเม็ดข้าวโพดเม็ดสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ วิธีจบแถวค่ะ เราจะไปเลื่อนห่วงในหลักโซ่ ที่3นะคะ ของหลัก โซ่3ที่เราขึ้นต้นไว้นะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงในหลักที่3เสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะขึ้นแถวต่อไป ในทุกๆแถวนะคะ ก่อนที่จะขึ้นแถวต่อไป ให้เพื่อนๆนะคะ ทำการเลื่อนห่วงนะคะ ก็จะมีเลื่อนห่วงมา ที่หลักที่เป็น เมล็ดข้าวโพดของแถว ก่อนหน้านี้นะคะ ให้เลื่อนห่วงมาเพื่อที่จะขึ้นต้น หลักแรกนะคะ ที่ ก็ขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ก็ถักโซ่3เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตรงกันกับเมล็ดข้าวโพด แล้วเราก็จะถักลายเมล็ดข้าวโพดลงไป ใน F1 1F ของแถวก่อนหน้านะคะ ก็จะถักลายเมล็ดข้าวโพดลงไปตรงหว่าง ก็คือถักให้เป็นอยู่ใน ช่องระหว่าง เมล็ดข้าวโพดนั่นเองนะคะ 2เมล็ด ก็จะถักสลับกันไปอย่างนี้นะคะ ในทุกๆแถวก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็เหมือน เดิมค่ะ ก็จะถักไปเรื่อยๆจนได้ความสูงที่ต้องการนะคะ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆว่าต้องการความสูงแค่ไหนก็ถัก ตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ สำหรับ F ทำ F เราจะทำลงตรงโซ่ที่เป็นลายเมล็ดข้าวโพดของแถวก่อนหน้านะคะ แล้วก็ทำลายเมล็ดข้าวโพด ใน ขาที่เป็น F นะคะ ในหลัก ก่อนหน้าแค่นั้นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะถัก ไปเรื่อยๆนะคะ ถักเพลินๆไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันจุดตอนที่ ได้ความสูงของกระเป๋าตามที่ต้องการแล้วนะคะ ค่ะ เพื่อนๆถักมาถึงตรงนี้แล้ว ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ Yaijaa รบกวนกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ให้ Yaijaa ด้วยนะ ทีนี้มาดูค่ะ มาขอแทรกนะคะ การต่อไหมพรมเวลาที่ไหมพรมหมด กลุ่มนะคะ แล้วเราจะใช้ ไหมต่อไหมพรมเพื่อที่จะใช้กลุ่มถัดไปนะคะ ดูตาม คลิปเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ลักษณะของเขาเรียกเงื่อนพิรอดนะคะ เงื่อนพิรอดนะคะ ดูนะคะ เราก็จะ ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ดึงให้ตึงค่ะ เขาเรียกเงื่อนพิรอดนะคะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ที่ ใช้ในการต่อไหมพรมนะคะ แล้วเราก็ตัดปลายไหมพรม แล้วเพื่อนๆลองดึงดูค่ะ จะไม่หลุดค่ะ ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะคะ ก็จะปมเหลือปมนิดเดียวค่ะ เสร็จแล้วเวลาที่เรานำไปถักนะคะ เราก็พยายามซ่อนปมเขาให้อยู่ใน ชิ้นงานนะคะ อย่าให้เห็นออกมานะ การต่อไหมมีหลายวิธีนะคะ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะคะ Yaijaa ขอสาธิต วิธีที่หนึ่งอันนี้นะคะ เราก็สามารถ เขาเรียกอะไรอ่ะ จัดได้นะคะว่า ความตึงความหย่อนเพื่อให้ปมได้นั้นเขาซ่อนอยู่ในชิ้นงานค่ะ ค่ะ ลักษณะจะไม่เห็นเลยเห็นไหมคะ ไม่เห็นปมเนาะ ค่ะ เมื่อได้ความสูงที่ต้องการแล้วนะคะ ดูเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะใช้ไหมพรมที่ขนาดเส้นหรือว่า น้ำหนักมือเวลาถักอาจจะไม่เท่ากับ ที่ Yaijaa ถักนะคะ ก็ ปรับได้นะคะ ความสูงของกระเป๋าต้องการความสูงขนาดไหนนะคะ ทีนี้เมื่อเสร็จแล้วได้ความสูงแล้วเราจะมาถักลาย X เป็นขอบกระเป๋านะคะ เราจะถักลาย X เป็นขอบกระเป๋า โดยที่จะใช้วิธีการ คว่ำเข็มนะคะ คว่ำหัวเข็มลงเพื่อให้ได้ลาย X ที่อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือ X เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเห็นลาย ที่เป็น X ที่เป็นกากบาทชัดเจน ลองดูค่ะเพื่อนๆ หรือถ้าไม่ถนัดก็จะ ควักเข็มแบบปกติก็ได้นะคะ ลาย X ต้องถัก X แล้วได้ทั้งหมด 60x นะคะ ใน1แถวนะ เพราะว่าตอนที่เราก่อนขึ้นลายข้าวโพดเราก็ได้ จำนวนหลักที่ 60 หลักนะคะ เพราะฉะนั้นลาย X ที่เราถักนี้ต้องได้แค่ 60x นะคะ วิธีการจบแถว ที่เป็นลาย X นะคะ เราก็จบด้วยวิธีการเลื่อนห่วงกับหลักที่1นั่นเอง เลื่อนห่วงกับหลักที่1นะคะ แล้วก็ขึ้นลาย X ต่อไปก็โซ่1ค่ะ แล้วก็ถักลาย X ต่อไปได้เลยนะคะ ถักไปประมาณ 5-6 แถวค่ะ ถ้าเพื่อนๆถักด้วยการคว่ำหัวเข็มนะคะ สังเกตดีๆนะคะ อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัด จะเห็นลาย X นะคะ จะเป็นลาย X ที่เห็น ไหมพรมมันเป็นลายกากบาทชัดเจนนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะ อันนี้ก็ถักไป จนได้ความสูงของขอบกระเป๋าที่ต้องการ เราจะมา ถักสายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋าเราจะเริ่ม ด้วยการถัก7นะคะ 7x เมื่อได้ 7x เสร็จแล้วเราก็จะถักตัว สายกระเป๋านะคะ Yaijaa จะถักไป ด้วยความยาวโซ่จำนวน 65 โซ่ค่ะ แล้วเราจะเว้นช่องปากกระเป๋าตรงนี้นะคะ ที่ 16 หลัก แล้วเราจะลง X ที่หลักที่ 17 นะคะ แล้วก็ถักไปอีกจำนวน 14 รวมกับหลักเมื่อกี้ด้วยนะคะ หลักที่ลงมาก็ถักมา 14 หลักค่ะ ก่อนที่จะขึ้นสายกระเป๋าอีกด้านหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ถักสายนะคะ สายโซ่ยาว 65 โซ่ค่ะ แล้วก็จะเว้น 16 หลัก เว้น 16 หลักนะคะ ถัก X ลงในหลักที่ 17 ไปจน เจอกับหลักที่ 1 ที่เราขึ้นต้นไว้นะคะ ก็จะ รวมกันแล้วได้ ทั้งหมด 14 หลักนะคะ เท่ากันค่ะ เพราะว่าแบ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากทั้งหมด 60 หลักนะคะ เมื่อรวมกันแล้วก็ได้ 14 หลักค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงกับหลักที่ 1 เสร็จแล้วเราจะขึ้นสายกระเป๋าสายที่ 2 นะคะ โซ่ 1 ค่ะ แล้วเราจะถัก X ไปจำนวน 6x นะคะ 5 นะคะ แล้วก็ 6x เสร็จแล้วสำหรับสายกระเป๋า เส้นที่ 2 โซ่เส้นที่ 2 เราจะถักโซ่จำนวนที่ 63 โซ่นะคะ ลดลงจำนวน 2 โซ่นั่นเองนะคะ เส้นที่ 1 65 เส้นที่ 2 จะถักแค่ 63 โซ่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ นำมา ได้โซ่ 63 แล้วนะคะ ก็มา ถัก X ลง ในหลักถัดจากเส้นที่ 1 ก็จะทำแบบนี้อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ถัก X ไปตามจำนวนหลักที่เหลือนะคะ ก่อนขึ้น ก็วนไปค่ะ แล้วก็ถักอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถัก เส้นที่ 3 ค่ะ ขึ้นต้นถักสายกระเป๋านะคะ เส้นโซ่ที่โซ่ เส้นที่3ค่ะ ก็จะเหลือที่ 5x ก่อนที่จะขึ้นสายโซ่นะคะ ถักมา 5x ก่อน เสร็จแล้วเส้นที่3เราจะถัก สายโซ่จำนวน61ค่ะ 61 โซ่นะ แล้วเราก็ถัก X ลงมานะคะ เหมือนกันกับ แถวที่สายที่1กับสายที่2เลยนะคะ ก็ถักแบบนี้ไปนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ เราก็จะได้ สายกระเป๋าที่มีเส้นโซ่3เส้นนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เมื่อเวลา นำมารวมกันก็เท่ากับมี6เส้นนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆชอบสายยาวกว่านี้หรือสั้นกว่านี้ก็ปรับได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดไหมได้เลย แล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้กระเป๋าลักษณะแบบนี้นะคะ หูกระเป๋า ไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็หากระดุม เม็ดใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพิ่มความเก๋ หรือเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้ก็ดูวัสดุที่หาได้ที่ตัวเองมีนะคะ ติดกระดุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำสายโซ่ ไว้คล้องนะคะ ปิดฝากระเป๋านิดนึงนะคะ ไม่ยากค่ะ ก็ทำถักสายโซ่มาความยาว ให้เขาสามารถคล้อง กระดุม ได้นะคะ แล้วเราก็เอาไป สอดอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบนะคะ Yaijaa รบกวนกดไลค์นะคะ หรือต้องการแบ่งปันให้คนอื่นก็กดแชร์ให้ Yaijaa ด้วยนะคะ ทั้งนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ Yaijaa ด้วยนะ และสำหรับเพื่อนใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของ Yaijaa นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆ มีความเห็นอย่างไรนะคะ จะติหรือชมได้หมดนะคะ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆต้องการให้ Yaijaa สาธิตหรือว่าสอนงานแบบไหนนะคะ ก็ลองเสนอความคิดเห็นมาใต้คลิปได้ค่ะ Yaijaa จะลองแกะแบบให้นะคะ แล้วก็อัดคลิปลงให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการนะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เราจะถักไว้ใช้เองนะคะ หรือว่าจะถักไว้ให้มอบเป็นของขวัญของที่ระลึก หรือเพื่อนๆที่มีช่องทางจำหน่ายนะคะ ก็น่าจะสามารถถักขายนะคะ เป็นรายได้เสริมได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะบางท่านอาจจะมีเวลาว่างเยอะขึ้นนะคะ เนื่องจากไม่สามารถออกนอกบ้านได้นะคะ เนื่องจากโควิดกลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หางานฝีมือนี่แหละค่ะ ถักนะคะ คลายเครียด แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ ค่ะ จบแล้วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กระเป๋านะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็ได้กระเป๋าไว้ใช้และใบหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ